เมพลามสองหรือในนามของเจ้าเมน้ำลาย นะครับเสิร์ฟแปรรับแปรข้ามแปร แปรในณที่นี้คือแปรล่างแค่นั้นนะครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะกระโดดทุก จังหวะนะครับ นะเราต้องกลับเรียนกฎกติกาไว้เลยนะครับ เราต้องบอกกฎกติกา ให้บรรดาแฟนเพจรู้ ว่าจะมีการแข่งขันกันยังไง นะครับ เส้นชัยกันนะกันทั้งหมดหน้า สิบสองแต้มพอนะครับ เอาละครับ เอาละครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งสิบสามแต้มนะครับ เอาละครับหลังเท้า หลังเท้าล่างนะครับเจ้าอุ้ย แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ โปรเมน้ำลายครับ สายทีขวาทีแล้วครับ โอ้โห เอาละครับจังหวะนี้ ของโปรเมน้ำลาย <laughs> สุดยอดกระเทียมเจียวครับ แต้มอยู่ที่สองต่อศูนย์ครับ หลังเท้าล่างนะครับเจ้าอุ้ย นี่แหละครับ เอาละครับ เจ้าอุ้ยนี่น่าจะมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับส่วนโปรเมน้ำลายนี่มีลีลาและมีท่วงท่าที่ยั่วยุอยู่แล้วละครับ กฎกติกามีอยู่ว่าโปรเมน้ำลาย แปรล่างแค่นั้นนะครับ นะฮะไม่สามารถที่จะ แปรบนหรือกระโดดได้นะครับ ส่วนเจ้าอุ้ยบางชันครับ หลังเท้าล่างได้แค่นั้นครับเสิร์ฟแปรใส่กันครับ ดูกล้อง challenge ไปหนึ่งรอบครับ หมดแล้วครับ แต้มอยู่ที่สามต่อศูนย์ครับ
เอเสิร์ฟไปอุ้ยเปิดอุ้ยยกขึ้นมา
จังหวัดโบเมครับ การข้ามด้วยแปรต้องมีทิศทางนะครับ นะไม่ใช่ว่าจะสักแต่จะข้ามนะครับ แปรล่างครับ นะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยครับเราไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official ครับ by แฮมน้อยและจดเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนามครับวันนี้ แต้มอยู่ที่ศูนย์ต่อสามครับ
เสิร์ฟมาเจ้าเมย์เปิด ยก แปรไปข้างหลัง
เจ้าอุ้ยครับแม่นด้วยครับหลังเท้า อุ้ยจังหวะนี้ครับโปเม ต้องสวยโอ้โหทิศทางครับ
เมย์เปิด
เอาละครับจังหวะนี้
ไปทางไหนแปรข้างหลังอุ้ยเปิดด้วยหลังเท้า
ติดนิดเดียวไหม
อ่าจะอุ้ย เจ้าเมย์เปิดแต่
จังหวะเจ้าอุ้ยครับ
เจ้าเมย์แอบแปร
จังหวะของเจ้าอุ้ยนี่ก็ถือว่า ขยับ กระสับกระส่ายเข้ามาทุกทีครับเกมหลังเท้าล่างครับ ฟอร์มล่าสุดของเจ้าอุ้ยก็ถือว่าดีแล้วครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสามครับ
เปิด ไงเจ้าเมย์
โปเม อุ้ยโอ้โหเกิดความผิดพลาดครับอืม นี่แหละครับสไตล์ของโปเมน้ำลายครับ อืม สวัสดี สามต่อหนึ่งครับ เจ้าอุ้ย โปเมน้ำลายครับจังหวะนี้เคลื่อนที่ได้หรือไม่เจ้าอุ้ยครับหลังเท้าโอ้จังหวะนี้ครับ สุดปลายเท้าครับจังหวะนี้เท้าซ้ายของเจ้าอุ้ย เจ้าอุ้ยนี่ก็ถนัดเท้าซ้ายนะครับเปลเมน้ำลายก็ซ้ายเหมือนกันครับ หลังเท้าล่างครับเจ้าอุ้ยไม่มีสิทธิ์ที่จะกระโดดได้นะครับ
หนึ่งต่อสามครับ เสิร์ฟมา แปร
โอ้โหจังหวะนี้เจ้าอุ้ย โอ้โหจังหวะนี้ สวัสดีคุณสมคิดสวัสดีคุณนัท นักพรด้วยนะครับสวัสดีไอ้เต๋าด้วยครับ นะฮะ
ดี หนึ่งนะครับเจ้าเมย์นำอยู่นะครับ
เปิดง่ายๆครับ
ข้ามมาเจ้าเมย์เปิด
โปรเมน้ำลาย
แปรยอ
เอาละครับทิศทางนี้โอ้โห โอ้โห
สี่หนึ่งแล้วนะครับ
โปรเมน้ำลายครับอืม สุดยอดครับจังหวะเมื่อกี้หลอกหน้าเท้าได้ดีครับโดยเฉพาะเท้าซ้ายที่เป็นเท้าถนัดของโปรเมน้ำลายครับ โอ้โห ต้องยอมแล้วครับจังหวะนี้
ข้ามปีเจ้าเมย์ไม่
ห่างกันที่สามแต้มสี่ต่อหนึ่งครับ วันนี้ บรรดา เอฟ ซี บรรดาแฟนเพจนะฮะ ที่ติดตามของแฮมนอลจุดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official
แม็กแม็ก
ก็ถือว่าขอบคุณครับที่เปิดเพจ สัปดาห์ที่ หกอย่างต่อเนื่องครับ
พี่อะไรเนี่ย อี
นะฮะขอบคุณครับในการกดไลค์กดแชร์
บางกล้อง
ในการกดติดตามของบรรดาแฟนเพจทุกท่านนะครับ ขอบคุณกันอย่างมากเลยนะฮะถือว่าเราเป็นเปิดเพจสัปดาห์ที่หกแล้วนะครับ
ไก่แล้วครับไก่ใครหายไปหาที่เจ้าเมย์นะครับ
จังหวะนี้ครับ
ตอนนี้ไล่มานะครับเป็นสองสี่นะครับ
สวัสดีคุณเสือใหญ่ใจนักสู้ด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีนัดไก่แจ้สาธรด้วยครับ ลูกพี่ใหญ่ครับ แต้มอยู่ที่สองต่อสี่ครับ
ต่อสี่แล้วก็เสือมาเจ้าเมย์เปิด
โปรมีน้ำลาย
มีเจ้าเมย์ว่าไง
อุ้ยครับจังหวะนี้โอ้ยนิ่งมากครับ
ข้ามหลัง
เอาละครับเหลี่ยมนี้ โอ้โหจังหวะการวางเท้าด้วยหลังเท้าของเจ้าอุ้ย ถือว่าน้ำหนักและทิศทางได้ดีครับ อืม ไอ้โดก็ได้เหรอเดี๋ยวซ่องซ่องอยู่เต็มอยู่เลยซ่องเดียวกันก็มี อ๋อของเจ้าเหรอเอออ๋อของเจ้าเอง วันนี้ แต้มอยู่ที่สี่ต่อสองครับห่างกันที่สองแต้ม
แปดสี่ท่านนะครับ ขึ้นมา เมย์เปิด แปะไปข้างหลังจะอุ้ยอุ้ยเปิด เข้ามา
ลูกนี้ครับ ใส่นะใส่ใส่ใส่
ตามนะครับเก็บของใหม่นะครับ
ลูกนี้ครับ โอ้โหจังหวะของโปรเมอ๋อแล้วครับจังหวะพ่นน้ำลายแล้วฮะโอ้โห โอ้โหจังหวะพ่นน้ำลายลูกนี้ สวัสดีคุณโอสะพานแพงสวัสดีคุณสมโชคบุญลาดด้วยนะครับ คู่ที่ท่านผู้ชมชมในขณะนี้โปรเมน้ำลายเจอเจอเจอกันกับเจ้าอุ้ยบางชันครับ นะฮะ อืม
ไอ้ถามหน่อยตัวนี้ตัวนี้ขากล้องเมย์ปะ
ไม่มี
ขากล้องไอ้เมย์ไหมถามไม่เฉย
ของผม
ไม่ไม่แค่ถามไม่เฉยไอ้เมย์มันบางบาง
แต้มอยู่ที่หกต่อสองครับ อุ้ย จังหวะนี้ครับโปรเมต้องเคลื่อนที่ได้นะครับจังหวะนี้
ข้ามแปรไปข้างหลัง
เคลื่อนที่ไม่พอต้องมีทิศทางในการข้ามนะครับ เจ้าอุ้ยครับจังหวะนี้ โอ้โห จังหวะของเจ้าอุ้ยบางชันนี่การเคลื่อนที่นี่ถือว่า ช้าครับเมื่อกี้จังหวะ สุดเอื้อมปลายเท้าครับอืม
เจ็ดสองนะครับ
ต้องถือดื่มน้ำดื่มท่าก่อนแหละครับจังหวะนี้มันไปไวครับ
เจ้าอุ้ยนะครับกำลังข้ามมานะครับ ฉายาเจ้าอุ้ยบางชันหรือ เขมรบุรีรัมย์ รอนะครับเจ้าอุ้ย
แต้มขณะนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสองครับยื้อกันที่สิบสามแต้มแค่นั้นพอครับกับเส้นชัยที่กำหนดไว้ เป็นการเจอเจอกันของโปรเมน้ำลายเจอเจอกับเจ้าอุ้ยครับ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสองครับ
เมเติมมาเจ้าอุ้ยเปิด
จังหวะนี้เจ้าอุ้ย ซ้ายมาครับ
เอยกจะ
จังหวะนี้ต้องมานะครับโอ้ยจังหวะเจ้าอุ้ยเกี่ยวด้วยหลังเท้าอีกแล้ว เอาละครับสวนไป จังหวะสวนต้องมีทิศทางและน้ำหนักครับ จังหวะนี้ ถือว่าน้ำหนักขาดหายไปครับ อืม
เจ้าอุ้ยบางชัน
โอ้โหเกมรับของเจ้าอุ้ยวันนี้ หลังเท้านี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ แต่วันนี้มาเจอของหนักครับ เกมรับของทางฝากฝั่งของโปรเมน้ำลายดีเหลือเกินครับ
เมเสิร์ฟมาจะอุ้ยเปิด
นี่แหละครับจังหวะนี้
ไป
เจ้าอุ้ยครับ ประคองมาก่อนครับโปรเม
ขึ้นมาเจ้าเมว่าไงหยอด
เอาแล้วครับทิศทางของเจ้าอุ้ย
เมเปิด
ส่วนไม่พอนะครับต้องมีน้ำหนักและทิศทางครับเอาแล้วครับเจ้าอุ้ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะกระโดดนะครับ เจ้าอุ้ยนี่ต้องหลังเท้าล่างหลังเท้าล่างแค่นั้นนะครับ นะฮะ ไม่มีสิทธิ์ยกเท้าสูงได้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามากดติดตามในเพจของบางกอกตะกร้อ Official ครับ by แฮมน้อยเราจดเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนามครับ เราจะบรรยายเกมข้างสนามถือว่าคู่นี้เป็นคู่ที่สามครับที่เรา มาไลฟ์สดตรงนี้ครับ
ต่อแปดนะครับ
แต้มอยู่ที่สองต่อแปด
เมเปิด ขึ้นมา
มาเลยครับจังหวะนี้ เจ้าอุ้ย
เมเปิด เมยกขึ้นมาเจ้าเมว่าไง
เมพระรามสองครับซ้ายสุดทีครับ ใครจะเหนือชั้นกว่ากันครับทั้งหลังเท้าล่าง หลังเท้าล่างนี่คือเจ้าอุ้ยครับค่ายของบางชัน
เปิดได้อยู่ เมเปิด
เดี๋ยวนะครับเราจะบอกให้โปรเมน้ำลายพ่นน้ำลายนะฮะ
อุ้ยเปิดที่หลังเท้า
เอาละครับ
ไป
จังหวะนี้ ทิศทางน้ำหนักต้องได้ครับ สวัสดีคุณสารวุฒินะฮะสวัสดีอายุคนเก่าสวัสดีอาจารย์วิรัตสวัสดีบ้านทุ่งเมืองน้อยสวัสดีทุกท่าน และสวัสดีคุณบอยคนรักเครื่องเสียงด้วยนะครับ ในการไลฟ์สดวันนี้ครับขอบคุณกับผู้สนับสนุนหลักในการไลฟ์สดผ่านเพจนะครับ เอส ที Sportwear ครับผู้ผลิตเสื้อพิมพ์ลายครับโดยบ่าวเต้ยท่าบ่อครับ สนับสนุนในการไลฟ์สดกันทุกครั้งครับ
ไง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 
แต้มแปดต่อสองครับห่างกันที่หกแต้ม
เมเปิด
โปเมครับ เคลื่อนที่ต้องมีทิศทางครับโอ้ยลูกนี้ครับเอาแล้วละครับ พ่นแล้วครับโอ้ยมีพ่นแล้วครับ นี่แหละฮะจังหวะ อืมชิลลิตี้ของเขาเลยครับจังหวะพ่นน้ำลายของเขาเนี่ย ยิ่งถ้ามาบนหน้ากล้องหน้าไลฟ์สดนะฮะ โปรเมน้ำลายคนนี้เนี่ยถือว่าสนิทกันกับแอดมินครับ พ่นใส่กล้องเลยแหละครับ <laughs> แต้มอยู่ที่เก้าต่อสองครับห่างกันที่เจ็ดแต้ม โปรเมครับ เคลื่อนที่ต้องมีจังหวะครับโปรเม เอาเลยครับเจ้าอุ้ย สวนทีครับ เจ้าอุ้ยเอาแล้วล่ะครับ เจ้าอุ้ยฮะวันนี้ โอ้โห ก็ต้องยอมแล้วครับจังหวะเกมรับของโปรเมน้ำลายดีเหลือเกิน อืม สวัสดีผ่านการไผ่จานลานแก่ชนสวัสดีชายแต้มด้วยนะครับ นะฮะฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดไหมเอ่ยส่งบอกด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อสองครับ เจ้าอุ้ยครับ เจ้าอุ้ยนี่ไม่ใช่ว่าหลังเท้าพื้นไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เจ้าอุ้ยนี่มีหลังเท้าล่างที่ดีนะครับหลังจากการดูของแอดมินตอนนี้นะครับ
หน้านิดนะครับ
หลังเท้าล่างนี่ต้องน่าชมเชยครับต้องน่าชื่นชมมากเลยเพราะว่าเจ้าอุ้ยนี่มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนี่รายละเอียดดีเหลือเกินครับ หลังเท้าล่างครับแต่วันนี้เจ้าตัวเนี่ย เจอของแข็งไปนิดครับแต่ไม่เป็นไรครับ
เสิร์ฟให้เจ้าเม
ถ้าควบคุมจังหวะได้ก็มีสิทธิ์พลิกล็อกกลับมาครับ อยู่ที่เจ้าอุ้ยเลยครับกลับมาให้ทันครับจังหวะนี้
สวนกลับมาเลยนะครับเจ้าเม
อืม จังหวะอุ้ย นี่แหละครับทิศทางและน้ำหนักมันไม่ได้ครับ
เนี่ย ว่าสุดยอดไหมคู่เนี้ย
สวัสดีคุณบุญหลายเหล่าสีคูสวัสดีสนทนาฟาร์มปูนาด้วยนะครับ นะสวัสดีทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ประจำและ เอฟ ซี หน้าใหม่ที่เข้ามาครับฝากติดตามได้เลยนะครับ นี่แหละครับจังหวะเกมเสิร์ฟของโปเม โปเมครับ เคลื่อนที่ครับต้องมีจังหวะและทิศทางครับเจ้าอุ้ย นี่ครับน้ำหนักที่หลังเท้า โอ้ยหลังเท้าล่างซ้ายสุดของเจ้าอุ้ยดีเหลือเกินครับ
โต้อย่างเดียว
โอ้โหเชื่องเท้าครับจังหวะของเจ้าอุ้ยเอาแล้วครับโต้ โอ้ยจังหวะนี้เจ้าอุ้ย โอ้โห
อะไรก็มีไปหมดนะครับตอนนี้เจ้าเมย์
โอ้โหเจ้าอุ้ยครับถึงกับเป่าปากแล้วครับจังหวะนี้ ก็ไม่คิดไม่ฝันแล้วครับจังหวะเกมโต้ของทางฟากฝั่ง ของโปรเมน้ำลายจะดีขนาดนี้ครับ เอาละครับเป็นกำลังใจให้ทั้งเจ้าอุ้ยและโปรเมน้ำลายครับ ใครจะคว้าเงินรางวัลไปครับเกมนี้
ทักทายคุณยงยุทธครับ เข้ามาติดตามครับติดตามตลอดด้วยนะครับคุณยงยุทธขอบคุณมากครับ
แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อสองครับห่างกันเยอะครับ
โอ้เจ้าอุ้ยว่าไง
โปรเมครับ จังหวะเฉือนมาครับ เจ้าอุ้ย หลังเท้าล่างดีเหลือเกินครับ จากการสังเกตของแอดมินนะครับเจ้าอุ้ยนี่มีส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเจ้าตัวหุ่นถือว่าหุ่นดีครับ น่าจับตามองครับโดยเฉพาะหลังเท้าล่างครับ นะฮะ ถือว่าเป็นนักกีฬาน่าจับตามองอีกคนหนึ่งเลยครับ
ตอนนี้นะครับ
สิบสองต่อเจ็ดครับเกมหรือไม่เกม เกมเสิร์ฟอยู่ที่โปรเม เจ้าอุ้ยครับ
เกมไม่เกมนะครับ
เฉือนไปครับจังหวะนี้ โปรเมน้ำลายถนัดซ้ายนะครับเจ้าอุ้ยและถนัดเท้าซ้ายด้วยกันครับ
เปิดหลังเท้ายกมาไป
โอ้ยลูกนี้ครับโปรเม
ถอยนะครับ หมดแรงนะครับตอนนี้เหนื่อยนะครับใครว่าไม่เหนื่อย
สวัสดีคุณสุนทรข้อยุ่นด้วยนะครับ นะฮะ เราต้องยอมรับครับเพราะว่า ถ้าหลังเท้าไม่แน่นจริงๆเนี่ย
ห่าง
ก็เป็นเรื่องลำบากแหละครับที่จะมา ต่อสู้กับแปรครับนะฮะ ถือว่า
สองกับ
เหลี่ยมนี้เป็นกระดูกก้อนโตสำหรับเจ้าอุ้ยครับ
ไป ยกแปรกลับมาข้างหลังอุ้ยเปิด
เจ้าอุ้ยครับ
แปร
จังหวะนี้
ข้ามมา
เฉือนมานิดเดียวครับเจ้าอุ้ย
เท้าข้ามหลังเท้า
เอาละครับ
เท้าล่าง
โอ้จังหวะทิศทางได้ครับ
ครับเปิด ยกเจ้าเมย์
โปเม โอ้โหเท้าซ้ายเชื่องมากครับเจ้าอุ้ย
เอาครับเอาว่าไงเอาเมย์
หลังเท้าล่างนี่เฉือนได้ดีมาก
เปิด ยกแปร ไหนครับอุ้ย
เอา เอาไอ
ฮะ
เรียบร้อยเลย
เอาเอาแล้วแล้วเราบอก
แล้วแล้วแล้ว
เอาผมครับผมครับ
ครับเนี่ย
เปิดมา
หมอนั่นโทรมาหาผม
เออ
พี่
พอต้องเปลี่ยนพอต้องมันเหี่ยว
พี่ ผมบอกพี่เข้าไปเบอร์เบอร์ เอ็กซ์ แอล บอกคุณบอกที่ไหนแอดมินแจ้งผมมาว่าคุณไม่ได้บอกนะว่าคุณเอาเบอร์อะไรไซส์ไหนแล้วนี่พี่ผมขอเปลี่ยนได้ไหม ผมแจกให้ฟรีแล้วคุณยังมีปัญหาอีกเหรอ
<laughs>
เออแล้วคุณไม่บอกมาคุณจะเอาเบอร์อะไร ผมจะผมศูนย์ไหม
เออ
สามต่อสิบสองนะครับ
แต้มอยู่ที่สามต่อสิบสองครับ
ไปเมย์เปิด เมย์ยกแปกลับมา
เอาเลยครับจังหวะนี้
ข้ามหลังเท้าเท่านั้นนะ
เฉือนมาครับจังหวะนี้ เอาเลยครับโปรเม
แปหยอด
โอ้โหลูกนี้ครับไม่หลงครับเจ้าอุ้ย เอาเลยล่ะครับ
ได้ไหมหนึ่งแต้มนะครับ
อืม เจ้าอุ้ยนี่ก็ถือว่าทีเด็ดเหมือนกันนะครับ ประมาทไม่ได้นะครับ สำหรับโปรเม แต้มอยู่ที่สี่ต่อสิบสองครับ
เปิด
สิบสามแต้มคือเส้นชัยที่กำหนดไว้นะครับ
แอสูงสูง
แจ้งปะชัดปะ
อุ้ยเปิดหลังเท้า แปกลับไป เกมไม่เกมอยู่ที่เจ้าเมสื่อข้ามมาโอกาสที่จะเกมมีนะครับสื่อข้าม สิบสองต่อสี่นะครับ
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สิบสองต่อสี่ครับ เกมเสิร์ฟอยู่ทางฝากฝั่งของ
สี่นะครับ
โปรเมน้ำลาย เกมหรือไม่เกมครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่โปรเม สิบสองต่อสี่ครับ
เจอป้า
ตัดหน้าสายเจ้าอุ้ย
ยก
เนียนมากครับจังหวะของเจ้าอุ้ย
เปิด ยกอยู่ที่ข้ามมาทางไหนข้ามยอด
นี่แหละครับมองทันครับ เชื่องหลังเท้ามากครับเจ้าอุ้ย เจ้าอุ้ยจะเจอใครได้บ้างหลังเท้ากับแปรเนี่ยนะฮะส่งบอกด้วยนะครับ หลังเท้าล่างเจ้าอุ้ยเนี่ยสู้กับท็อปจันได้ไหม นะบรรดาแฟนเพจช่วยวิเคราะห์ด้วยนะครับ หลังเท้าล่างเจ้าอุ้ยนี่สู้กับท็อปจันได้ไหม นะฮะในความคิดของแอดมินตอนนี้ ผมว่าหลังเท้าล่างเจ้าอุ้ย น่าจะสู้กับท็อปจันได้นะ นะครับ ห่างเยอะไหม นะครับใครมีข้อมูลหรือใครมีความคิดแบบไหนส่งบอกกันด้วยนะครับแลกความคิดซึ่งกันและกันครับแลกความรู้ซึ่งกันและกัน นะฮะ เจ้าอุ้ยเนี่ยสามารถแลกหลังเท้าล่างกับท็อปจันได้ไหมครับนะครับ ยังห่างชั้นท็อปจันไหมหรือ ต่อสู้กับท็อปจันไม่ได้หรือเหลี่ยมใดครับกับท็อปจัน แต้มห้าต่อสิบสองครับ
ไม่มีอะไรเสียแล้วยิงขวาเลย
แต้มอยู่ที่หกต่อสิบสองครับ นี่ฮะ โปเม เจ้าอุ้ยก็ต้องพยายามเคลื่อนที่นะครับ อู้ยทิศทางครับโอ้โห
ได้ไหมหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดต่อสิบสองเลยนะครับ
สุดยอดครับจังหวะนี้ของเจ้าอุ้ย น้ำหนักเท้านี่ดีมากครับ อืม ขอสอบถามบรรดาแฟนเพจด้วยนะครับว่าใครที่มีความรู้นะครับ อุ้ยหลังเท้าล่างนี่แลกกับท็อปจันได้ไหม นะครับขอสอบถามนะครับขอสอบถามเฉยๆนะ นะผมว่าในความคิดผมนะตอนนี้ผมว่าเจ้าอุ้ยเนี่ย มีความฟิตและความแม่นยำในระดับหนึ่งนะครับสามารถแลกกับท็อปจันได้นะครับ นะใครมีความคิด
แตกต่าง
ครับใครมีความคิดนอกเหนือจากนี้ส่งบอกด้วยนะครับ
มี
นะฮะเราเราจะแลกความคิดความรู้สึกซึ่งกันและกันครับ นะฮะเราไม่มีขอบเขตไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เอาความรู้สึกของแอดมินและเอาความรู้สึกของบรรดาแฟนเพจนะครับเรามาปรึกษากันครับว่า หลังเท้าของเจ้าอุ้ยฟอร์มตอนนี้เนี่ยสามารถ แลกกับหลังเท้าล่างท็อปจันได้หรือไม่ครับ นะใครมีความคิดนอกเหนือจากนี้ส่งบอกด้วยนะครับ
ข้ามไป
จังหวะเจ้าอุ้ยครับ ก็เป็นเรื่องยากครับแต่เจ้าอุ้ยนี่ก็ถือว่าดีครับฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องครับ
เกมไม่เกมนะครับจบจากคู่นี้ครับ
อันนี้มันมันไปไปก่อน
เตะเหรียญทับทองครับ ก็เหรียญทองทีมชาติไทยนะครับ ก็ดับเบิลทีมชาติไทยนะครับจากคู่กับป๋าทิมนะครับ
ได้ได้ สวัสดีอนันต์นิสังลำด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยสวัสดีชุนชายแต้มสวัสดีโจดี้ฮีโร่นะครับ สวัสดีผมไม่เฟี้ยวแต่อย่าเลี้ยวมานะ สวัสดีคุณมนูนด้วยนะครับ สวัสดีคุณสุรวุฒิด้วยนะครับสราวุธนะฮะที่เป็น เอฟ ซี ประจำครับสวัสดีทุกท่านด้วย เอาละครับเรากลับมาสู่เกมครับเกมระหว่างเจ้าอุ้ยกับโปรเมน้ำลาย หลังเท้าล่างคือเจ้าอุ้ย แปรล่างคือโปรเมน้ำลายครับสิบสองต่อเจ็ดเกมหรือไม่เกมครับ
เติมมา
เจ้าอุ้ยครับ
ไปมีเปิด
โปรเมครับ
มียกแปรหยอด
อือสุดปลายเท้าครับ โอ้ยออกไปแล้วครับ โปรเมน้ำลายชนะด้วยสกอร์สิบสามต่อเจ็ด
สามต่อเจ็ดนะครับ
สวัสดีคุณจักรีตะสร้อยด้วยนะครับที่เป็น เอฟ ซี ประจำครับ โปรเมน้ำลายชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อเจ็ดชนะทางฝากฝั่งของเจ้าอุ้ยบางชันนะครับถือว่า ต่อสู้กันแบบ สุดมันครับช่วงกลางๆเกม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ คู่ต่อไปเราจะไลฟ์สดกันให้ดูกันเช่นเคย ติดตามไว้เลยนะครับขอบคุณและ สวัสดีครับ